สวัสดีค่ะ พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel สวัสดีครับ พี่มิว สวัสดีครับ
ครับ เปลี่ยนใบ
แม่เปลี่ยนบ่ลูก
อยากลองใบพลาสติก
เอาเปลี่ยนมาเปลี่ยนเจ้าลูกไป จ้าพี่น้อง ไป หญ้า กำลังสิตัดหญ้าจ้าพอดีน้องมิวเพิ่นนั่น หัวก็ลุกขึ้นได้เนาะบ่เพิ่นบ่สบายค่ะพี่น้องเพิ่น เจ็บท้องกินแต่อาหารรสจัดหลายกินแต่ของเผ็ดๆหลาย เจ็บท้องค่ะได้ลางานหนึ่งเครื่องมือ กลับเข้ามาวันนี้กินข้าวแล้วเห็นแม่กำลังสิตัดหญ้า เพิ่นก็เลยย่างมาว่าให้น้องมิวตัดให้บ่แม่พะนะ พอดีเพิ่นย่างมาพอดีค่ะเห็น เฮาก็เห็นว่าลูกบ่สบายเฮาก็บ่อยากใส่เนาะพี่น้องจ้า ครับผมนั่นแหละลูกเอามาเปลี่ยน เห็นบล็อกขันบ่ล่ะลูก
อยู่ไส
บล็อกขันก็อยู่ในลิ้นชักตัวเตยบ่ได้เก็บใส่นี่นำกันไว้เด้ เวลาต้องไปเอาบล็อกขันมา ยกไปพุ่นก็ได้ลูกยกไปเที่ยวเดียว บอกมาพี่น้องเอาให้เขามาเปลี่ยนเอาออก ก็ตัดใส่งานได้ดีอยู่เด้จ้ะพี่น้อง ตัดได้ดีอยู่สำหรับหญ้าที่ บ่แข็งหลายเนาะจ้ะถ้าหญ้าแข็งหลายก็ใส่ใบพัดอีกตัวนึงจ้ะ แต่ตัวนั้นจะเปลืองแบตแหน่จักหน่อยอันนี้บ่ได้เปลืองแบตปานใดเด้อพี่น้องจ้ะ นะคะตัวน้อยเนี่ยมันเบา บรรยากาศยามแลงค่ะอันนี้หลังคามุงแล้วเด้อเพื่อน
ใบพลาสติกมันตัดดีป่ะ
บ่รู้กันแม่ว่าได้ลองเบิ่งอยู่ลูกเอาลองเบิ่งดิ
ที่นี่
อากาศร้อนเอาเบิดมื้อพี่น้องหัวก็สิมีลมบางแลงนี่เนี่ยช่วง หัวก็สิมีลมนี่เนี่ยจ้ะ อันนี้เดี๋ยวลูกเอานี่ออกก่อน โอ้อิหยังเข้าไปอุดมัน หญ้า นี่ก็สะอึกจ้ะเดี๋ยวนี้ นะสะอึกออกๆจ้ะลูก อยากลองใบพลาสติกมันจะตัดขาดบ่เนาะเอาลองเบิ่ง ลองเบิ่งลองเบิ่ง ทางใดก็ได้ละมั้งลูก แม่น นั่นล่ะ แม่นหยังทองมีเอ้ย ไปไสก็บ่ได้พี่น้อง อันเฮาอันขึ้นไปอัน อิหยังเกาะ อยู่รถตู้ของพี่ขมอดแหมจ้ะ พี่มอดแหมจ้ะ ก็ไปยืนถ่าแล้วก็อันฮ้องอีกๆ อยู่ <laughs> ว่ามันเป็นหยัง จักว่าเป็นอิหยังพี่น้อง คันว่าข้าวก็เอาให้กินแล้วเด้ อยากไปไสบุเนี่ย <laughs> กินบ่อิ่มติ เอาซักนี่ลูก
ลอง
เอาลองมึงดู สะพายก็ได้ บ่สะพายก็ได้ลูก แต่แม่ต้องสะพาย เพราะแม่อันปวดไหล่ สะพายไว้ เอาลองมึงดู มันตัดหญ้าแฮงๆ ได้บ่ล่ะ ถึก ตัดได้แต่หญ้าอ่อนลูก ใบพลาสติกอะ ฮะ แม่นบ่ ใบเล็กเฮาเฮ็ดจั่งใดค่อยสิอั่นคมฮะ
เจีย
ไปเจียใส่ บักหล่าไปเจียให้แม่ได้บ่
เครื่องเจียพ่อมีบ่
ของพ่อแม่บ่รู้คือกันลูก
เปลี่ยนกลับดีกว่า
เปลี่ยนกลับ <laughs> สรุปแล้วเปลี่ยนกลับเด้อพี่น้องจ๋า เบาโพดติลูก มันต้องตัดหญ้าอ่อนๆ ที่เพิ่งขึ้นใหม่อะพวกเนี้ย
เอาไปเล็มสิ
เอาไว้เล็มแต่
ได้เลย
ไว้ได้ก็ได้ลูก
ล่างดีกว่า
มันมีสองใบเองเด้อล่ะ ใบล่างกับใบเก่าด้วยเด้ แต่ว่าที่แม่เปลี่ยนออก ให้น้องเตยเปลี่ยนออกให้ เป็นจั่งใด๋ สะอึกออกๆ จอยเอ้ย
นี่
อ่ะ ลองเบิ่งดู แม่ว่าจะบอกว่ายกกระถางดอกไม้ไปไว้ริมๆ ไว้เทิงปูนพุ้นให้แม่ได้บ่ ฮะ ยกกระถางดอกไม้ไปไว้เทิงปูนให้แม่ได้บ่ แต่มันหนักเด้ลูก มันหนักดิน
ตัดตรงไหนน่ะ
นี่แหละ น้ำ นี่แหละลูก แถวนี้แหละ ตัดออกเลยนะลูก แถวนี้ ใต้ต้นบักตะกบเนี่ย บักหล่าปรับไอ้นั่นมันให้มันสั่นก็ได้ด้วยลูก ปรับไอ้นี่ให้มันสั่นลงก็ได้ด้วยลูก ปรับด้ามอะ
อันไหน
นะ กดปุ่มดำนะ
เป็นหยัง
ถ้าอยากให้มันสั่นลงอะ ดึงขึ้น กดดึงขึ้น
เป็นหยัง
โอ้ คือสิสั่นคักแท้ ถนัดอยู่ติลูก สั่นโพดหวา ตัดเป็นอยู่เด้อนี่แม่ ตัดเป็นอยู่เด้อนี่แม่ ตัดทางนี้ก็ลูก ทางนั้นเดี๋ยวค่อยตัด ตัดทางนี้ครับ เออ แม่ตัดเมื่อวานนี่ ตัดฝั่งทางพู้น นั่นน่ะ ต้นมะม่วง แม่ตัดทั้งต้นมะม่วงเมื่อวานน่ะ นี่ละลูกนี่ เดิ่นนี่ละ ตัดแค่เดิ่นนี่ก็พอแล้วลูก ให้เขาตัดเฉพาะเดิ่นหม่องที่อันต้นบักตะกบนี่ก็พอแล้วพี่น้อง จะตัดได้บ่ นะคะ ก็ตัดใช้ได้อยู่เด้อจ้ะ เครื่องน้อยๆ ก็ได้
<laughs>
ฮะ แม่แบกบ่ไหว แม่ตัวใหญ่ซื่อแต่แม่แบกบ่ไหว เครื่องใหญ่มันสะบัดแฮงแหม เวลามันโดนอีหยัง โดนก้อนหิน โดนหยังจ้ะ เอาค่ะพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะ ใครแน่มื้อนี้น้องมิวเขาได้มาตัดหญ้าซอยจ้ะ กิจกรรมช่วงว่างของเขาบ่ได้ไปไสพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ค่ะ ที่เมตตาช่องต้าวลูกตาล channel ค่ะพี่น้อง อย่าลืมเพจส้มงัวส้มหมูคำมอดนำเด้อ จั่งใดก็พบกันคลิปใหม่จ้า สวัสดีจ้า